เฮ้ย วันนี้มันยังไงอะมันมาเล่นเกมอะไรอะก็คือว่ามันเอออยากมาลองเล่นน่ะแล้วปูนี่มันคืออะไรอะอะเก็บ
Are you hungry? Yum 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 yum.
ความจริงก็ไม่เชิงว่าลองเล่นหรอกเพราะว่าฉันเคยเล่นมาก่อนแล้ว อาร์ โอ วี เนี่ยดูจาก skin ที่ฉันมีนะคะเนี่ยลิเลียน่า skin นี้คือแบบฉันเปย์หนักมากนี่แน่นี่แน่นี่แน่มันจะตายแล้วค่ะคือฉันเปย์หนักจริงแล้วฉันแบบอ่ะตายไปเลยค่ะมาเอาอะไรค่ะ แล้วคือตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าหลับหูหลับตาเปย์ไปได้ยังไงแพงมาก skin นี้ต้องสุ่มเยอะมากแล้วช่วงนี้ก็เบื่อเบื่อด้วยไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีก็เลยแบบเออมาลองอัด อาร์ โอ วี ดูซิล่ะนี่ค่ะนี่ค่ะกระเทยนี่ค่ะยิงมันค่ะนี่ค่ะกระเทยค่ะเออเจ็บไปนะคะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบฉันติด อาร์ โอ วี เพราะว่ามันมีตัวสวยๆเยอะนี่ค่ะตายไปค่ะอุ๊ยมันไม่ตายอ่ะอ้าวทำไมมันไม่ยิงเออตายปะเออนั่นละค่ะ <laughs> ไหนลองแบบแอบแอบเดินไปช่วยเพื่อนสิแบบเออเป็น mid lane คอยเดิน gank งี้มันยังไงมันยังไงคะมันอยู่ตรงนี้นะคะนี่เออเออเออนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะพ้นบอลค่ะตายไปค่ะเออเออนี่ค่ะยั่วๆค่ะฉันจะบอกว่าฉันเคยเล่นลิเลียน่าฉ่ำมากตอนแรกๆที่แบบหัดเล่นแบบจริงจังอะแล้วก็คือเบื่อไปเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะอืออืออือเป็นไงคะเป็นไงคะยั่วๆอ่ะเคลียร์คีปเดี๋ยวกลับบ้านก่อน skin นี้คือแบบฉ่ำนะแพงด้วยดู recall มันสิเออเป็นการนั่งดูผู้เอ่ยใดอ่ะเติมเลือดก่อนตอนนี้ทีมก็ค่าฉ่ำมากอ้าวตายไปแล้วหนึ่งนะคะเดี๋ยวดันกลางไปเลยละกันเลนบนก็น่าจะโอเคเนาะมานี่คริซิมานี่นางคริซิวิฉัน <laughs> ฉันกระโดดผิดทางโอเคเดี๋ยวมาเก็บใหม่นางคริซิมันมายั่วอะไรครับมันมายั่วอะไรฮะนี่ค่ะตายไปเลยค่ะเก็บปูค่ะเก็บคุณอีปูสามตัวละแล้วมันจะได้อะไรอ่ะอุ้ยเดี๋ยวฉันไปช่วยข้างบนก่อนข้างบนคือแบบตบไม่ไหวละยั่วมันยั่วมันเออแหละเออยั่วมันเอออุ๊ยนี่ค่ะเออเป็นไงล่ะคะเป็นไงล่ะคะอ่ะตีป้อมค่ะตีป้อมคือฉันเพิ่งกลับมาเล่นเลยนะเนี่ยคือตัวละคร อาร์ โอ วี อ่ะมันมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะฉันก็แบบ feel คิดถึงอ่ะอุ๊ยนี่ค่ะตอดค่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะอะไรอะอืม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บพ่นบอลค่ะ บึม นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยมันปังเนาะ เป็นนางจิ้งจอกสาวเอยใดนี่ค่ะ ตอดไปอีก เอาไปค่ะ อ่ะ กระชากมันค่ะ อืออือเอามันไม่ตายอ่ะ อือนี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ไม่หยุด ตีบ้านต่อ ปังว่ะเธอมันอาจจะเป็นเพราะว่าฉันเพิ่งกลับมาเล่นด้วยอ่ะ ก็เลยเจอแบบเหมือนจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่า อันนี้คือไม่ได้เล่นกับบอทนะคะ ไม่ได้เล่นนานมาก ตั้งแต่ตอนตัวไอชามา แล้วคือฉันก็หยุดเล่นไปเลยเพราะว่ามันไม่มีตัวสวยๆที่ฉันอยากได้แล้ว อ่ะ ฟาดมันค่ะ ปับปับปับตายไปเลยค่ะ คอมโบเดียว ปังที่สุด อ่ะค่ะ ตีบ้านดีกว่า นี่แน่ นี่แน่ เติมเลือดก่อน นี่แน่ ตีบ้าน มาค่ะช้างมาช่วยกันตีบ้าน อืม ป้อมบนเราได้ไปละ เดี๋ยวมาเอาป้อมกลางต่อ นี่แหละค่ะ อ่ะ เคลียร์คีปช่ำๆตี ตี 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 ฟาดหาง จุบจุบจุบเดี๋ยวไปฆ่าข้างบนดีกว่า มันจะมาดันบนเรานะ อืม ดักฆ่าค่ะ นาง assassin นางลอบสังหารอือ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 นี่ค่ะ อีกตัวหนึ่งมันไปไหนละ กันบ้านก่อน อืม คือป้อมมันจะพังไวนะคะ ถ้ามันเจอคีบอะได้ item ละ คราวนี้พลังเวทเราก็จะปังๆ ดันบนได้เลย เติมเลือดก่อน แอบอยู่แถวนี้สิอ่ะเดินไปกลาง มาอยู่ตรงกลางละอ่าอุ๊ยอีดอกเมาส์ <laughs> คือเลื่อนจอไปไกลมากอืมนี่มาดักข้างหลังมัน เป็นนาง assassin เอ่ยใดอืมอืมอืมปึ๊บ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 นี่ค่ะทำไม เอ๊ะ ฉันสงสัยตัวเองแล้วนะว่าฉันเล่นกับบอทหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูตอนจบเกมนะคะ ว่ามันชื่อเป็นบอทหรือเปล่าหรือยังไง โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ จัดการมันเลยจ้า อุ๊ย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 อ่ะพ่นบอลไปแกล้งๆ นี่ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ คือเพิ่งกลับมาเล่นเลยอะอาจจะเจอผู้เล่นใหม่ใดๆเนาะ เดี๋ยวฉันจะดันบนให้เลยค่ะ กลับก่อนอันนี้คือเลือดน้อยเกินไปละ มันจะไม่ดีจ้า ไปตบคริซิเลนกลางก่อน คริซิมันอยู่ตรงไหน ไหนคริซินี่ค่ะกระเทยคริซิปึ๊บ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 นี่ค่ะกระโดดกระชากหัวเลย อีกตัวหนึ่งมันมันจะตายแล้วนะแปรดันกลางต่อเลย กายร่างเป็นความสวย อุ๊ย นี่ค่ะ มาเดินยั่วอะไรทำไมไม่เติมเลือดฮะ เดี๋ยวฉันจะไปข้างล่าง อ่ะ นี่ค่ะจัดการมัน เออ เอาสิ นี่ ร่างนี้มันก็จะดูเป็นสาวหวานเนาะ พอเราแปลงร่างเป็นแบบจิ้งจอกก็จะแบบเออความชมพูความเอยความใดความสง่างาม มันจะมีช่วงหนึ่งที่ฉันเปย์ skin ROV เยอะมาก <laughs> เปย์แต่ตัวกระเทยทั้งนั้นเลยอะแต่อี skin เนี้ยคือ skin ที่ฉันเปย์แพงที่สุดละ ชอบไหมคะที่เรามาเล่นเกมนี้ ถ้าชอบก็แบบลองคอมเมนต์แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะอ่ะ ขอตบมันก่อน อ่ะตบมันก่อน อืมกระชากหัวมันค่ะ ยั่วๆค่ะ อ่ะเคลียร์ creep เลนกลาง เอะ เอะ เอะกลับบ้านได้ละ ดู recall อีกทีนึง นี่นะคะนั่งดูพลุ เออทีมแล้วก็ค่าฉ่ำอ่ะถ้าสมมติว่าในอนาคตข้างหน้า ฉันทำคลิป อาร์โอ วี เพิ่ม พวกเธออยากดูฉันเล่นตัวอะไร ลองคอมเมนต์กันมานะคะ มา เดี๋ยวเราจะไปเลนกลางกัน อ่ะ Attack นะคะ Attack อืม อืม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันกระโดดมา ฉันจะไปตบอีคริซิก่อนนะ อืม คริซิอุ๊ยอุ๊ยอีดอกอีดอกอีดอกโอเค อ่ะพ่นบอลค่ะปรุบ จึกจึกจึกนี่ค่ะ double kill ตอนแรกคิดว่าจะตุยแล้วนะ มาเน่ จึกจึกจึกนี่ค่ะ ปังนะได้ triple kill เลยเหรอ โอ้โห ดันกลางแล้วนะ คือมันก็จะเป็นแบบ feel เกมไวนิดนึงเนาะ ถ้าเรามาเล่นเกมมือถืออะซึ่งมันก็เออเพลินๆดีนะ เมื่อก่อนฉันคงติดเพราะว่ามันเล่นเพลินด้วยแหละ แล้ว skin มันสวยอะตัวละครมันแบบกระเทยมันชอบอะ เออเนี่ยตีป้อมกลางไปแหละ จัดการอีกคริซีค่ะปุบปุบปุบเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเออ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน จะตายค่ะจะตายนะคะ เราจะไม่ <laughs> เราจะไม่ยอมตายเพราะว่าสกอร์ฉันคือสวยมาก ไม่มีตายเลย แล้วก็ไม่มี assist ด้วยอีดอกรับบทค่าหมดเลยค่ะอืมตีค่ะ ตีค่ะ อุ้ยถอยก่อนถอยก่อน เอะ เธอนั่นแหละที่ต้องถอยฉันไปไหนละอือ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 นี่ค่ะ ปังนะคะ อ่ะ ดันต่อ ฉันชอบเล่นลิเลียน่ามากเลยนะ แต่ก็ไม่รู้นะว่าถ้าสมมติว่าแบบเราเจอคนที่โหดกว่านี้ฉันจะยังเล่นไหวหรือเปล่า อุ๊ยนางคริซิจึกจึกจึกอุ๊ย ไม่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 ฉันจะไม่ตาย ฉันจะไม่ตาย ฉันจะไม่ให้สกอร์ไข่ของฉันนั้นแตกนะคะ กลับก่อน เลนล่างนี่คือน่ากลัวใช่ไหมนางนี่เนี่ยคือแบบ แลดูจะโหด อ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาลุม อืม นี่ค่ะ บึ้มไปเลย อ่ะ เดี๋ยวช่วยดันล่างละกัน เพราะว่าเลนล่างเนี่ยคือโดนดันตลอด นางเลนล่างมันแซบหรอ เดี๋ยวช่วยค่ะ เดี๋ยวมาช่วยจัดการค่ะ ดันขึ้นไป ดูสิยังจะมาอีกไหม มา ฉันมาคอยคุมกันละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คือถ้าสมมติว่า อุ๊ย เดี๋ยว สู้ก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บพ่นบอลค่ะ จึบ จึบ นี่ค่ะ ยั่วๆ คือถ้าสมมติว่าเราแปลงร่างเป็นหมาใช่ปะ <laughs> เป็นจิ้งจอกใช่ไหม เออ พูดซ้ำแบบเป็นหมาอีดอก อันน่ะ ฉันขอแปลงร่างกลับเป็นคนก่อน อืม โอเค ปึ๊บ เออ นี่นะคะ ฉันจะพูดว่าถ้าสมมติว่าเราแปลงร่างเป็นหมาแล้วเรากดท่าหนึ่ง แล้วเรากดตีอ่ะ มันจะรัวการตีจุบๆๆเนี่ย อ่ะ กดท่าหนึ่ง แล้วก็ตีมันก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้นะคะ
Okay.
คืออีตัวลิเลียน่าเนี่ยท่ามันเยอะ เออ แล้วถ้าเราแปลงร่างเป็นหมา เราจะตีป้อมแรงขึ้น ไวขึ้นด้วย เออ ตอนนี้คือป้อมหมดแล้วนะ เดี๋ยวเอาไงดีคะ ทำไมเดี๋ยวตรงกลางทำไมมันมาดันได้อย่างงี้ฮะ ใครปล่อยให้มันมาดัน จัดการอีนี่ก่อนค่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้า ไม่ อีนี่ มันทำไข่แตกแล้ว ฉันตายไปหนึ่งตัว อีดอก คือชื่อแบบนี้นี่เขาจะเป็นบอทหรือเปล่าอะ หรือว่าแบบเขาอาจจะแบบมือใหม่เนาะ เพราะฉันก็คง อุ๊ย เดี๋ยวนะ เมาเพลินนะคะ ป้อมแตกละ เพราะฉันว่าเขาก็คงไม่ตั้งชื่อบอทแบบที่มันหาทำอะไรแบบนี้เนาะ เออ จบแล้วนะคะกับการเล่นลิเลียน่าฉ่ำๆ อะไรเนี่ย ได้ เอ็ม วี พี ว่ะ ยัวค่ะ เออ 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 <laughs> อีดอก เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ อีดอก โอเค เป็น เอ็ม วี พี นะคะ เมื่อกี้คืออะไรวะ เออ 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 ได้ของมาเต็มเลย เออ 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 กิจกรรมมันเยอะเนาะ เออ เออ ดูดิ เห็นปะฉันมีกรอบอะไรแบบฉ่ำ ขอบคุณนะคะ เออ กดไลค์ให้ค่ะ กดไลค์ให้ เนี่ยเขาก็น่าจะเป็นคนกันเนาะเนี่ย เออ แสดงว่าฉันแบบ คือความโหดความสวยใช่ไหม ปังค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาดู ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย